ข้าเข้ามาในป่า เป็นป่าที่เฮี้ยนเอาเรื่องเลย เออ ไอ้สามเนี่ยมันนัดข้า มันนัดข้ามาทำพิธีปลูกผีในป่าเจ็ดป่าช้า ไอ้สามข้าได้กลิ่นซากศพลอยมา
เอ็งมาแล้วก็จงออกมาให้ข้าเห็นเถิด ปลุกข้าขึ้นมาทำอะไร อยากโดนข้าหักคอหรือไง
ค่อยๆคุยกันสิ
จะให้ข้าทำอะไร
เป็นบริวารของข้า ถ้าเองทำแบบนั้นแล้ว ข้าจะส่งเองไปเกิด
เจ้าพูดแล้วนะ
ข้าไม่ผิดวาจาแน่นอน
เชื่อฟังข้าตั้งแต่แรกเอ็งก็ไม่เจ็บตัวแล้ว
เออ ทักทายทุกคนกันด้วยนะ ข้าใบ เออ ในคืนนี้เนี่ยข้าเข้ามาในป่า เป็นป่าที่เฮี้ยนเอาเรื่องเลย เออ ไอ้สามเนี่ยมันนัดข้า มันมันนัด มันนัดข้ามาทำพิธี ปลูกผีในป่าเจ็ดป่าช้า เฮ้อ ข้ายังหามันไม่เจอเลย คืนนี้ข้าเข้ามาคนเดียว ไอ้สังมันไม่ได้มากับข้า เออ เพราะว่าสังมันยังเด็กอยู่ กลัวว่าผีจะเข้ามันเอา ยังไม่เจอไอ้สามมันเลย สาม ไอ้สาม
เอ็งจะตะโกนทำไมวะ
เฮ้ย เอ็งอยู่ไหน
ตะโกนทำไม
สาม
ข้าบอกแล้วให้มาเงียบ
เอ็งรู้ยังวะ ว่าเพื่อนชัยน่ะ มันกลับเมืองของมันแล้ว เอ็งรู้หรือเปล่า
เอ็งเข้ามาคุยกับข้าใกล้ๆก่อน
เออ เออ ที่เอ็งถือน่ะมันอะไรวะ
ไฟฉาย
เขาเรียกว่าไฟฉายเลย ข้าไม่เห็นจะรู้เลย
จะโวยวายทำไมที่นี่มันเจ็ดป่าช้า
เฮ้ย ข้าได้กลิ่นบางอย่าง คล้ายๆกับกลิ่นซากศพเลยว่ะ
นี่มันป่าช้า มันก็ต้องมีศพสิ
ข้าถามเองน่ะ เองรู้หรือยัง ว่าเพื่อนชัยอ่ะมันกลับเมืองลับแลไปแล้ว
เจ้าใช่หรือเอ็งไปเห็นที่ไหน
ข้าเห็นมัน เมื่อสองสามวันที่แล้ว
เอ้ยข้าว่าแล้วช่วงนี้ข้าไม่ค่อยเจอหน้าเลย
เออ
ข้าว่าจะปลุกผีสักตนหนึ่ง
เองจะปลูกผีหรือ
เออ ได้ข่าวว่า
เฮ้ย
เอ็งดูแลคนหลายคนเลยทั้งหญิงบ้านป่า
เออ
ก็เจ้าสัง
ตอนนี้เนี่ยข้าดูแลเจ้าสังอยู่ เออ
เดี๋ยวข้าจะปลุกผีให้ตนหนึ่ง ให้ไปดูแลเจ้าสังมัน
มันจะดีเหรอวะ
เอ็งคนเดียว
สาม
ดีสิว่าเอ็งคนเดียวคงไม่ไหวหรอก
เออ ถ้าอย่างนั้น เอ็งจะเริ่มทำพิธีหรือยัง
อืมเดี๋ยวลงไปทำข้างล่างหน่อย ที่นี่มันไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่
ข้าก็ว่าอย่างนั้นแหละ งั้นเอ็งนำไปเลย ไปเลยไอ้เพื่อน เออ
เอ็งมองเห็นแล้วนั่น
ข้ามองเห็น ตอนอยู่ในเมืองข้าก็มีแค่นี้แหละ มีแค่เทียนธูปนี่แหละว่า ไฟชงไฟฉายนะข้าไม่รู้จักหรอก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวข้าว่างๆไปขอจากเจ้าแดงได้ เอาให้เอ็งสักอันหนึ่งจะได้ใช้
เหรอ เออ มันมองทางเห็นง่ายดีใช่ไหมวะ
เอออันดีๆ
เออ เอ็งจะทำพิธีตรงไหนสาม
เดินตามข้ามา เดี๋ยวข้าจะบอกเอง
ข้าได้กลิ่นทำแม่งทำแม่งว่ะ เอ็งไม่ได้กลิ่นหรือ
ได้กินอยู่
ข้าได้กลิ่นซากศพลอยมา
เหมือนมีคนจะมาฝังศพใหม่ๆนี่
เหรอ ที่ข้าได้กลิ่นนี่มันไม่ใช่ศพเดียวนะ รู้สึกว่ามันน่าจะมีเป็นร้อยๆศพเลย เออ
เก็บคาถานะ
เออ ข้าก็แก่แล้ว เดินเหินไม่ค่อยคล่องแคล่วเหมือน เด็กหนุ่มนะ ถึงหรือยังวะที่เอ็งจะทำพิธีนะ
ถึงแล้ว
เออ
เอ็งได้ยินเสียงอะไรหรือเปล่า
ข้าได้ยินเสียงคนกรีดร้อง
อย่าตกใจไป มันคงรู้ว่าเราจะมาทำพิธี
เฮ้อ
คงต้อนรับเรา
เสียงกรีดร้องมันน่ากลัวจังเลยว่ะ <laughs> แต่ข้าไม่กลัวหรอก เพราะข้า รู้ว่าเอ็งก็มีวิชาพอตัวใช่ไหมวะสาม
เอ้ยข้าก็มีวิชา แต่ข้าก็ไม่อยากปลุกมันขึ้นมาเท่าไหร่หรอก
เหรอ
ข้าจะเลือกเฉพาะไอ้ผีที่มันทำชั่วเยอะๆเลยจะรับใช้ข้า
เอ็งจะปลูกผี เอาไว้รับใช้ไอ้เจ้าสังมันหรือ
รับใช้เองนี่แหละ
รับใช้ข้าหรือ
เอ้ย
เฮ้ย ทำไมเสียงกรีดร้องมันดังนักวะ เฮ้ย สาม เอ็งได้ยินไหม
ข้าได้ยิน เออเดี๋ยวข้าจะทำพิธีที่นี่แหละ
เออ ตรงนี้เลยใช่ไหม
เออ
เออ ข้ารู้สึกว่า ยิ่งนานเสียงมันก็ยิ่งดังขึ้นนะ เออ เรามาเริ่มทำพิธีกันเลยไหมสาม
เออทำพิธีเลย
อ่าอ่า เออข้าพร้อมแล้ว
อืม
มาเริ่มทำพิธีกันเลยไหม
เทียนเองอยู่ข้างหน้าแล้ว
เออ
เอ็งจำคาถาได้ใช่ไหม
ข้าจำได้สิ เราเรียนวิชาสำนักเดียวกันนี่
อืม
เออ ข้าละคิดถึงไอ้ชัยมันมากเลย ตอนนี้มันก็ไม่อยู่แล้ว เออ สาม เอ็งเจอไหม
มันกำลังจะมาแล้ว
เออ
ถ้าเอ็งมาแล้วก็ต้องออกมาให้ข้าเห็นเถิด
ออกมาเลยสิ
พวกเจ้า ยกข้าขึ้นมาทำอะไร ข้ามีงานให้เอ็ง อยากโดนข้าหักคอหรือไง เอ็งใจเย็นก่อน
ค่อยๆคุยกันสิ
เอ็งมันช่างกล้านักนะ ถ้าเอ็งไม่อยากเจ็บตัวก็ถอยออกไป
ข้ายอมแล้ว
เป็นไงล่ะเอ็ง
ข้ายอมแล้ว
ข้ามีงานให้เอ็งทำ
เอ็งเข้ามาใกล้ๆหน่อยสิ ข้าไม่เห็นหน้าเอ็งเลย
เอามานี่ข้าถือเองเอ็งคุยกับมันซะ เจ้าจะให้ข้าทำอะไร
เป็นบริวารของข้า
ก็ได้
ถ้าเอ็งทำแบบนั้นแล้ว ข้าจะส่งเอ็งไปเกิด
เจ้าพูดแล้วนะ
เออ ข้าไม่ผิดวาจาแน่นอน เอ็งมีนามว่าอะไร
ถ้าเอ็งไม่มีชื่อเดี๋ยวข้าจะตั้งชื่อเอ็งเอง เอ็งมีนามว่าไอ้นายละกัน
เออ สาม เอ็งตั้งชื่อให้มันว่าไอ้นายหรือ
เออ
เออ ชื่อนี้ข้าว่าก็ดีนะ เออ เอ็งมาเป็นบริวารของข้านะ
ได้ เฮ้ย เชื่อฟังข้าตั้งแต่แรกเอ็งก็ไม่เจ็บตัวแล้ว
เออ ดูแล้วมันดื้อเอาเรื่องเลยนี่ว่า
ข้าไปได้หรือยัง เดี๋ยวก่อน ข้ายังคุยกับเอ็งยังไม่เสร็จเลยจะรีบไปไหนล่ะ เอ็งจำได้ใช่ไหม ว่าเอ็งจะต้องมารับใช้ แต่แกนี่
จำชื่อข้าไว้นะ ข้าชื่อใบ
อาจารย์ใบ ถ้าเขาเรียกตอนไหนเอ็งก็ต้องออกมาเข้าใจไหม
เออ
เข้าใจ
เอ็งอยู่กับข้า เดี๋ยวข้าจะพาเอ็งมันทำความดี เอ็งจะได้ไปผุดไปเกิดเร็วๆ เข้าใจที่ข้าพูดไหม
เข้าใจ อืม หมดหน้าที่เอ็งแล้วจงถอยออกไป
ถอยออกไปซะ
เฮ้ยมันไปแล้ว
อ่า
เอ็งจำหน้าตามันให้ดีนะ
อ่า
เอ็งเรียกมันอะไรเดี๋ยวมันจะมาหาเอ็งเอง
ข้าจำชื่อจำหน้ามันได้แล้ว เออ เอ็งคิดได้ยังไงวะ ตั้งชื่อให้มันว่าชื่อนาย
เออมันไม่มีชื่อข้าก็ต้องตั้งชื่อให้สิวะ
แต่ข้าก็ชอบชื่อนี้นะ มันเพราะดี
เสร็จพิธีแล้ว เฮ้ย
เออ
มันไปแล้วเลย
มันไปแล้ว เออ
ผีตนเดียวน่าจะพอแหละ
ข้าว่าก็น่าจะพอแล้วแหละ เออ เอ็งจะพาข้ากลับแล้วใช่ไหมสาม
เออเดี๋ยวข้าจะกลับแล้ว
เออ ผีตนนั้นเนี่ย ถ้ามันอยู่กับข้า ข้าจะพามันมันทำความดี
ต้องอย่างนั้น
แล้วเอ็งเนี่ยมีบริวารรับใช้หรือยังวะสาม
ข้าปลุกมาหลายคนแล้ว
เหรอ
ไม่อยากจะใช้มันเท่าไหร่หรอก
เออ ข้าขอบใจเองมากนะ ที่คืนนี้เองพาข้ามาทำพิธี
ข้าเห็นเองเจออันตรายมาบ่อยๆ
เออ
ข้าว่า
ข้าเจอเข้ากับไอ้มือไฟ ข้าสู้มันแทบไม่ได้เลย โชคดีแล้ว ที่เองพาข้ามาปลูกผีในคืนนี้
อืม
ข้าจะได้มีบริวารคอยรับใช้ข้า
เออ
เออ มันช่วยข้า มันก็พลอย ได้บุญไปด้วย
ใช่แล้ว
ถ้าข้ากำจัดไอ้มือไฟได้ ชาวบงชาวบ้านที่อยู่ในละแวกนี้ ก็จะได้ปลอดภัยกัน
อืม
เออสาม
ระวังตัวด้วยนะ
เออสามเอ้ย ข้าอยากจะชวนเองไปจัดการไอ้มือไฟด้วยกัน เองสะดวกไหม
อืม ข้าก็สะดวกอยู่ อีกไม่นานหรอก ข้ากำลังฝืนวิชาของข้า
เออ
แข็งแกร่ง
ตอนนี้ข้าก็ฝึกวิชาของข้าเหมือนกัน
ทางที่เอ็งเลี่ยงมันก่อน ช่วงนี้ วิชามันแข็งแกร่งขึ้นยิ่งนัก แต่มันก็ไม่ค่อยเผชิญหน้าต่อหน้าข้าสักเท่าไหร่หรอก
เออ แล้ว
มันก็คงรู้เหมือนกัน มันเจอข้ามันก็ของเจ็บไม่ใช่น้อย
เออข้ารู้ เอ็งมันไม่ธรรมดาอยู่แล้ว เออ
เราจะไปกันไหนหรือยัง
เออไปเถอะไอ้เพื่อน
เอ้ย
เออ ข้าต้องไปแล้วทุกคน